Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมเนาะ1-31 ธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีในเรื่องของความรักกันหน่อยละกันนะคะ ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจน ชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์สามารถรับชมรับฟังได้เช่นกันเนาะมาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการทำนายเนี่ยไฮจะทำนายเป็นดวงโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ทุกท่านนะคะ เก็บรับแต่สิ่งดีๆไปแล้วกันเนาะมาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์คนโสดนะคะ ในช่วงธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณหน่อยเลยแล้วกันเนาะว่าชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงธันวาคมนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย7 เหรียญ 3 ถ้วย Temperance 7 ถ้วย ความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ความรักคนโสดในช่วงนี้ คุณเองแอบมีความรู้สึกเหงาๆบ้างเหมือนกันนะ เริ่มอยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในหัวใจหรือว่าเข้ามาในความรู้สึกบ้างแล้ว ไม่ได้อยากที่จะเหงาอยู่คนเดียวเหมือนกันนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะเจอคนที่คุณรู้สึกว่าถูกใจแล้วก็เป็นไปได้ แต่ยังอยู่ในสถานการณ์ของการที่ถามหัวใจตัวเองก่อนว่าจริงๆหัวใจตัวเองนะตอนนี้โอเคแล้วหรือยัง เริ่มย้อนกลับไปนึกหรือว่าเริ่มนึกในเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยผ่านมาณวันนี้อะค่ะไม่ได้ว่าอยากจะโสดนะในความรู้สึกเราหรือใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นคุยกับใครแล้วก็เป็นไปได้แต่เริ่มมีทางเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะยังไม่ไว้ใจตัวเองยังไม่ไว้ใจใครยังรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาในการเรียนรู้ในการดูใจกันไปก่อนคนโสดในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ของคุณพลังงานหลักของคุณมันออกแนวประมาณว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับความสุขของตัวเองอยากจะไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงอยากจะอยู่กับเพื่อนฝูงอยากจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับใครแล้วก็ยังอยากที่จะลอง หว่านเสน่ห์ไปก่อนนะคะยังอยากที่จะคุยกับใครหลายๆคนในช่วงนี้ต่อตอนนี้เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะพักใจก่อนยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนแล้วก็จริงจังกับใครอาจจะเป็นช่วงที่คุณยังมีความรู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงส่งท้ายปีอยากจะให้เวลากับเพื่อนฝูงอยากจะให้เวลากับครอบครัวหรือว่าอยากจะให้เวลากับตัวเองมากกว่านี้ก่อนแล้วก็ในหลายๆอย่างในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินต่างๆคุณยังมีความรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่มันลงตัวแล้วเราเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราเองก็ไม่ได้แย่อะไรเพราะฉะนั้นนะคะคนโสดในวันนี้เนี่ย ในช่วงธันวาคมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุขกับเรื่องของตัวเองกับเรื่องของการสังสรรค์กับเรื่องของเพื่อนฝูงเป็นหลักแล้วก็มีทางเลือกมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแอบดูหน่อยซิแล้วจะมีใครเข้ามาบ้างไหมนะคะคนที่ถูกใจจะมีเข้ามาบ้างไหม7ดาบเป็นคนที่เคยแอบชอบคุณมาก่อนด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์หรือเป็นคนที่คุณเคยแอบชอบมาก่อนนะคะอาจจะได้มีการสานสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะอาจจะได้มีการเข้ามาจีบเข้ามาอยากสานสัมพันธ์หรือว่าเข้ามาอยากจะลองเรียนรู้อยากรู้จักกับเรามากขึ้นนะ เดี๋ยวเปิดไพ่ต่อไปแป๊บหนึ่งเนาะ7ไม้เท้านะคะอาจจะมาจากการทำงานนะคะการทำงานไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้นะคะใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะมีงานเลี้ยงแผนกงานเลี้ยงบริษัทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้คุณได้รู้จักกันก็เป็นไปได้นะ Hermit นะคะเป็นคนเงียบๆด้วยอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครดูเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอยู่ในระดับหนึ่งอยู่พอสมควรนะเป็นคนที่อายุมากแล้วแล้วก็ดูเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรกับใครอาจจะแอบมองคุณมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแอบติดตามคุณมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วเจอกันจากหน้าที่การงานนะคะในช่วงธันวาคมนี้อาจจะมีการมาทักทายมาถามไถ่เราในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกต่างๆว่าเนี่ยในที่ผ่านๆมาในปีนี้เราเจอกับอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นเรียนรู้รู้จักกันไปแต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณเท่านั้นเพราะมองว่าในช่วงนะคะธันวาคมนี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ทั้งหลายเนี่ยมีคนเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ แอบดูหน่อยสิว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องของความโสดในช่วงธันวาคมนี้บ้าง ราชาถือดาบ9ดาบ10ดาบนะคะเอาจริงๆนะคะภายใต้เลข5ยังมีน้ำตาซ่อนอยู่หรือเปล่า4ถ้วยนะคะมันหมายความว่าเหมือนคุณจะมีความสุขเหมือนคุณจะโอเคกับทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการเป็นโสดมีความสุขกับการที่จะอยากที่จะคุยกับใครหลายๆคนเพื่อเป็นการลองเรียนรู้ลองดูใจกันไปก่อนแล้วก็ยังไม่อยากที่จะชัดเจนยังไม่อยากที่จะจริงจังกับใครแต่ในความคิดความรู้สึกจริงๆลึกๆของคุณแล้วเนี่ยคุณแอบรู้สึกเศร้าแอบรู้สึกเสียใจในมุมของความรักอยู่เหมือนกันบางทีก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้าใจเราเข้ามาช่วยเราในการตัดสินปัญหาต่างๆหรือว่าคอยเป็นที่พักใจให้กับเราได้เวลาที่เรามีปัญหาเวลาที่เราเหนื่อยก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยคอยรับฟังคอยเข้าใจเรานะคะไม่ได้มีความสุขกับความโสดแบบไม่มีใครชัดเจนสักเท่าไหร่นะรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอยากจะอ้อนวอนขอความรักหรือขอใครสักคนหนึ่งให้เข้าใจหรือว่าให้คนที่จริงจังเข้ามาในหัวใจเราสักทีจริงๆเพราะในเรื่องของความรักเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ในก้นลึกหัวใจคุณแล้วเนี่ยคุณยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่า การที่เรามีความรักเนี่ยหนึ่งเลยเราอาจจะไม่ต้องฟุ้งซ่านเราก็จะมีที่พักใจในวันที่เราเหนื่อยหน่ายกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเจอกับปัญหาหลายๆอย่างอยากได้ใครสักคนหนึ่งเป็นที่รับฟังปัญหาของเราหรือว่าเป็นที่ระบายหรือว่าไปนั่งกินข้าวด้วยกันสองคนคุยกันเล็กๆน้อยๆเพื่อเยียวยาหัวใจเราให้เรามีแรงต่อสู้ในวันถัดไปนั่นก็เป็นสิ่งที่คุณต้องการคุณรู้สึกไม่อยากที่จะแบกหามความรู้สึกอยู่คนเดียวถ้าได้ใครสักคนหนึ่งมาในมุมของความรักในมุมของเชิงชู้สาวนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศหรือว่าต่างวัยคุณไม่ได้แคร์คุณไม่ได้ซีเรียสในเรื่องนี้แต่แค่อยากที่จะให้ใครสักคนหนึ่งเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็ไม่เมินเฉยกับความรู้สึกของเราเพราะตอนนี้เรามีความรู้สึกโสดก็จริงมีคนเข้าหาเยอะก็จริงแต่ยังไม่มีใครที่เราจะจริงจังจริงใจได้ด้วยมันก็ทำให้เราอยู่ในความรู้สึกที่เคว้งคว้างเพราะฉะนั้นนะคะความรู้สึกลึกๆในก้นหัวใจของคุณเนี่ยชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์คุณเองก็ยังรอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนใช่สำหรับหัวใจอยู่เหมือนกันนะคะไม่ได้แฮปปี้กับความโสดเท่าไหร่นะอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่จริงจังจริงใจอยู่เหมือนกันนะจ๊ะชาวโสดทั้งหลาย เอามาต่อกันที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กันบ้างดีกว่านะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงธันวาคมนี้ 1-30 ธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มาต่อกันที่คนมีคู่กันเลยดีกว่านะคะลัคนาสิงห์ราศีสิงห์สามารถฟังได้เนาะพลังงานหลักพลังงานรวมออกมาบอกว่าอย่างไรบ้างเอ่ย อัศวินถือถ้วยนะคะ สองเหรียญ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้ายห้าไม้เท้าพลังงานหลักของคุณมันออกมาบอกว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยที่จะพอใจคนรักสักเท่าไหร่นะคะดูเหมือนกับคนรักเนี่ยยังมีการไม่ให้ความสำคัญกับคุณอยู่ยังมีความรู้สึกว่าเขายังให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากเกินไปยังไม่สามารถที่จะรับผิดชอบความรู้สึกเราได้หรือสัญญาไม่เป็นสัญญานัดไม่เป็นนัดอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักอยู่เหมือนกันในช่วงนี้นะคะแต่ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณก็รู้สึกว่าก็ยังเป็นเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเราเป็นคนที่เราจับต้องได้เป็นคนที่เรารู้สึกดีด้วยยังรู้สึกดีกับเขายังรู้สึกรักเขายังรู้สึกที่ก็ยังเป็นเขาที่เป็นหนึ่งในหัวใจของเรานะคะแต่มันอาจจะมีบ้างแหละที่คุณแอบมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะคนรักเริ่มนัดไม่เป็นนัดสัญญาไม่เป็นสัญญาใครที่อยู่ไกลกันหรือว่าใครที่ทำงานคนละเวลากันเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือเรื่องของเวลาทำงานคนละกะกันนะคะอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่คุณก็เริ่มมีความรู้สึกว่าในช่วงธันวาคมนี้คนรักของคุณอาจจะมีการไปสังสรรค์หรือว่ายังให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานให้ความสำคัญกับในเรื่องของเพื่อนฝูงมากเกินไปอยู่ยังไม่ได้โฟกัสเราขนาดนั้นบางทีแอบมีบ้างนะคะน้อยอกน้อยใจกับความสัมพันธ์นะแล้วก็อยากจะทะเลาะหรือว่าอยากจะ เรียกว่าไงคะมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ดีสักเท่าไหร่อาจจะมีแบบขัดใจเราบ้างรู้สึกเหนื่อยบ้างแล้วก็ไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่นะคะแต่ลงตัวด้วยที่ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเอาใจคุณอยู่นะอะไรที่คุณอยากได้นะคะถ้าขอตอนนี้ก็คือได้ตอนนี้เลยนะจ๊ะแต่อาจจะเป็นในเรื่องของเวลานะคะหรือว่าการให้ความสำคัญของคุณเนี่ยที่คุณรู้สึกเขายังไม่ได้เต็มที่กับคุณขนาดนั้นเขายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณขนาดนั้นนะคะมีน้อยใจในเรื่องนี้นิดหน่อยแหละชาวราศีสิงห์แต่รวมๆแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะ Magician 9เหรียญ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็แฮงแมนนะคะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้จะบอกว่าความรักของคุณเนี่ยกับคู่รักของคุณเนี่ยคนรักค่อนข้างเอาใจใส่เป็นพิเศษอยู่พอสมควรนะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราถึงแม้ว่าเขาจะไปให้ความสำคัญกับอย่างอื่นโดยที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณโดยที่ไม่ได้ให้ความรู้สึกของคุณเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คนรักค่อนข้างที่จะเข้าใจคุณหนักมากๆเข้าใจคุณเป็นพิเศษเลยนะชาวราศีสิงห์เราเองอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจเฉยๆแหละที่บางทีเขาไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าสัญญาไม่เป็นสัญญานัดไม่เป็นนัดจะให้นู่นจะให้นี่แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นความน้อยอกน้อยใจของคุณในจุดนี้มากกว่าแต่ดูรวมๆแล้วเนี่ยคนรักเข้าใจคุณมากๆนะคะเป็นที่ปรึกษากับคุณได้จัดแจงปัญหากับคุณได้ในทุกๆเรื่องอยากได้อะไรในช่วงนี้ดูคนรักค่อนข้างที่จะเติมเต็มมากๆมีเกณฑ์ที่คุณสองคนจะได้ไปใช้ชีวิตพักผ่อนอยู่ร่วมกันนะคะในหยุดยาวนี้อาจจะได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันสองคนหรือว่าได้มีการคุยกันใครที่คบกันมาในสักระยะเวลาหนึ่งแล้วยังไม่ได้มีการแต่งงานก็อาจจะมีเริ่มพูดถึงการมั่นคงถึงความมั่นคงในเรื่องของการแต่งงานเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือว่าในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองต่างๆที่เราจะไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันโดยที่ไม่ต้องมีการลำบากในอนาคตทำให้คุณสัมผัสได้ว่าเขาเนี่ยกำลังที่จะมั่นคงแล้วก็จริงจังเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่มันมีการเติบโตไปมากกว่านี้นะคะณวันนี้ชัดเจนแล้วก็ต้องการความมั่นคงที่ชัดเจนมากกว่านี้อยากได้ความมั่นคงอยากได้ความรักที่สัมผัสได้ก็อาจจะเอาในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงหรือในการเงินหรือผู้หลักผู้ใหญ่พยานรักคนรอบข้างมาเป็นตัวที่ทำให้เราสองคนอยู่ไปได้นานกว่านี้นะคะคนรักเอาใจใส่เป็นพิเศษนะแต่เราเองอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยยังให้ความสำคัญกับอย่างอื่นอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆที่เขายังไม่สามารถที่จะมาโฟกัสหรือว่าเบี่ยงเบนมาให้กับคุณได้ขนาดนั้นแต่โดยรวมแล้วอะค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือว่าราศีสิงห์ทั้งหลายเนี่ยคนรักก็ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะก็ไม่ต้องกังวลเนาะในเรื่องของมือที่3ในเรื่องของรักสามเศร้าก็ไม่ได้เข้ามานะ สี่ไม้เท้านะคะ ใครที่รอการแต่งงานอย่างที่บอกไป หรือว่ารอความชัดเจน มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นครอบครัว หรือใครที่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว รอการมีบุตร รอการตั้งครรภ์ รอการมีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ เราได้คุยกันมากขึ้นน่ะ เดวิลนะคะ มันยังเป็นความรักที่เราสองคนไม่สามารถที่จะตัดขาดจากกันได้ แล้วก็จะมีแต่ความมั่นคงเกิดขึ้นในความรัก มีแต่ความชัดเจนเกิดขึ้นในความรักนะคะ อาจจะมีพยานรัก พยานหลักฐานในเรื่องของความรักเกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของการตั้งครรภ์ การแต่งงาน การมีบุตร การเริ่มบอกกับครอบครัวว่าความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหน ทำให้ความรักของเราสองคนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้อย่างง่ายๆนะคะ คุณอยากได้อะไรในตอนนี้ คุณต้องการอะไรในตอนนี้สามารถที่จะบอกคนรักได้เลย ใครที่อยู่ไกลกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้มีการวางแผนต่างๆ ที่เราจะได้มาอยู่ใกล้กัน หรือว่าได้มาปาร์ตี้ ได้มาสังสรรค์ ได้มาใช้ชีวิต ใช้เวลาอยู่ร่วมกันในการพักร้อน เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ คนมีคู่ก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้น ในเรื่องของความรักอาจจะมีแค่ความน้อยอกน้อยใจ ความรู้สึกของเราที่เรามีความคิดว่าเขากำลังให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากเกินไป ไม่เป็นไปตามสัญญา มีการเลท มีความไม่มั่นคง เราก็ทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจ แต่สุดท้ายแล้วตัวคุณเองคุณก็ยังมีเขาเป็นที่หนึ่งในหัวใจเหมือนเดิมนะจ๊ะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ ไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง ต่อกันที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้ขอดูพลังงานหลักของคุณหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้ราชินีถือถ้วยมาเลยนะคะ กำลังรอรักครั้งเก่าอยู่ด้วยหรือเปล่าใครคนใดคนหนึ่ง 6 ดาบ 5 ถ้วย 1 ดาบ โทษทีค่ะ เด็กถือดาบ ดูมีปัญหานะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณในช่วงนี้เนี่ย เหมือนกับมีใครคนใดคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้พลังงานหลักของคุณออกมาบอกว่า คุณเองเนี่ยยังรู้สึกยัง ไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ ยังอยากที่จะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองอยู่ ตัวเราเองยังไม่ได้เปิดใจให้กับคนนี้อย่างเต็มร้อย ยังไม่ได้มั่นใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างเต็มร้อยสักเท่าไหร่ ยังมีความสงสัยในตัวเขา ยังมีความสงสัยในตัวเราเองอยู่ บางทียังแอบนึกถึงคนรักเก่าหรือรอคอยคนรักเก่า หรืออาจจะไปเอาเรื่องราวของคนรักเก่าเนี่ยมาเป็นประเด็นมาเป็นบทเรียนในการที่จะเปิดใจให้กับคนรักใหม่ มันเลยยังทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้เนี่ยยังเป็นจุดที่เราเองยังไม่ได้เปิดใจอย่างเต็มร้อย เราก็ยังไม่กล้าที่จะชัดเจนกับเขา อาจจะเป็นบทเรียนเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณมีความไม่มั่นใจว่าเราจะต้องเปิดใจกับคนคนนี้เนี่ยได้จริงๆไหม หรือว่าเราจะต้องชัดเจนกับคนนี้ได้ไปไกลแค่ไหน มันเหมือนกับเราเองกำลังวางแผนความผิดหวัง เหมือนกับกำลังไม่มั่นใจกับความผิดหวังว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานหลักของคุณมันออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณยังไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เราก็ยังไม่กล้าที่จะชัดเจนเหมือนกันก็ยังกลัวเหมือนกันว่าวันหนึ่งถ้ามันต้องผิดหวังแล้วเราจะต้องรับมือกับความผิดหวังนั้นอย่างไรนะคะความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนพลังงานหลักออกมาบอกว่าคุณเองไม่ได้กลัวแต่ไม่มั่นใจมากกว่ากลัวว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะดูหน่อยซิว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ9ไม้เท้า เดท 10ไม้เท้า The Empress ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้อะค่ะกับคนที่ไม่ชัดเจนหรือกับคนที่คุณกำลังคุยอยู่หรือว่าดิวด้วยอยู่ในตอนนี้เนี่ย มันยังอยู่ในจุดที่เรากำลังเป็นที่พักใจเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันต่างฝ่ายต่างอาจจะจบกับเรื่องราวรักครั้งเก่ามาหรือยังมีปัญหามีบทเรียนในหัวใจแบกรับความรู้สึกแบกหามภาระต่างๆในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาให้กันและกันขนาดนั้นเราสองคนยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกันนะคะซึ่งระหว่างคุณกับเขาเนี่ยพลังงานหลักมันออกมาบอกตรงกันว่าต่างฝ่ายต่างยังมองว่าเราสองคนเป็นที่พักใจให้กันและกันอยู่ยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนเราเองยังกลัวว่าจะต้องผิดหวังกลัวว่ามันจะกลายเป็นความรักที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเป็นบทเรียนเดิมๆบทเรียนซ้ำๆที่จะวนกลับมาความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่ในจุดที่ยังล่าช้าอยู่อะค่ะยังเป็นจุดที่คุยกันไปเรื่อยๆปรึกษากันไปเรื่อยๆพอจะชัดเจนพอจะพัฒนามันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้พอจะพัฒนาจริงๆคนใดคนหนึ่งเริ่มกลัวว่ามันจะไม่มั่นคงมันจะไม่ชัดเจนมันไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้กลัวความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะเริ่มเว้นระยะห่างมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้มันจะอยู่ในระดับที่จะพัฒนาก็ไม่พัฒนาจะมั่นคงก็ไม่มั่นคงพอจะพัฒนาก็จะมีในเรื่องของการงานเข้ามาหรือในเรื่องของปัญหาใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างจริงๆจังๆเพราะฉะนั้นนะคะในปลายปีนี้บอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณมันยังไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีแต่เราจะเป็นการพูดคุยการเรียนรู้จากกันมากขึ้นอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่านะคะ8ไม้เท้า1ถ้วย อัศวินถือดาบแล้วก็ The Empress เกิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะเด่นชัดเลยว่ามันเป็นที่ปรึกษา นะเราเองอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาเขาเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเรายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะพัฒนาได้ต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนายังกลัวอยู่อะค่ะยังกลัวว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งถ้าตัดสินใจไปกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้กลัวว่าจะเป็นการรักไวเลิกไวเกิดขึ้นกลัวว่าจะเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยเราเองยังมีความรู้สึกดีๆเหมือนกันให้กับคนคนนี้เขาเองก็มีความรู้สึกดีๆเหมือนกันให้กับคุณแต่ยังโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงในความมั่นคงในความรู้สึกเอ่ยก็ตามความมั่นคงกับความเป็นไปได้จริงๆจังๆที่สามารถสัมผัสได้เอ่ยก็ตามนะคะเหมือนกับเรากำลังมองเกมว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะ เหนื่อยกันทั้งคู่ เหนื่อยในที่นี้คือต่างฝ่ายต่างเหนื่อยกับเรื่องราวรักครั้งเก่ามาแล้ว ไม่อยากที่จะทำให้บทเรียนนั้น หรือว่าปัญหานั้นเนี่ยกลับมาเป็นบทเรียนซ้ำๆเหมือนเดิม กลับมาเป็นแบบเดิมๆซ้ำๆ ซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างต้องมาเจ็บต้องมาเสียใจ ความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ มันจะอยู่ในจุดที่เป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันได้ เป็นความรักที่ความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆ เป็นที่ปรึกษาให้กันไปได้เรื่อยๆ ถามหาความชัดเจนในช่วงธันวาคมนี้บอกเลยว่ายังนะคะ ยังไม่ชัดเจน เหมือนจะชัดเจน ก็เริ่มไม่กล้าที่จะชัดเจน ก็เริ่มเว้นระยะออกห่าง ก็เริ่มมีปัญหานะคะ เริ่มมีปัญหาเข้ามาทำให้เราเริ่มรู้สึกระมัดระวังตัวกับความสัมพันธ์มากขึ้น เริ่มมาโฟกัส เริ่มมาเรียงลำดับ เริ่มมาเขย่าตัวเองอีกทีนึงว่าเราจะชัดเจนกับคนคนนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่มันจะมีการพูดคุย การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน การรู้จักกันมากขึ้น การเติมเต็มกันและกันมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็จบการทำนายของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ชอบในการอ่านไพ่ของไฮยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวไฮจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่านะคะ ใครไม่มีเวลาเข้ามาฟังในช่อง Hytarott อย่าลืมมากดติดตามนะใน Instagram หรือว่าแฟนเพจ Facebook เพราะว่าไฮจะทำดวงรายวันดีๆ pick a card รายวันดีๆ โพสต์ไว้ใน 2 ช่องทางนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ขอบคุณค่ะ